บทสวดคาถาปัดเป่าศัตรูหมู่มารพยันอันตรายทั้งปวงหรือบทสวดอิติพิโสถอยหลังค่ะสามารถใช้ฝึกสมาธิไปพร้อมๆกันด้วยได้นะคะติวาคัพโทพุทธนางสานุตมะวะเทถาสัต ธิระสามาธรรมสริปุโรตนุตอทูวิกโรโตคัสโนปันสัมนราจชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระอาวาคัพโสปิติอิติวะขพ AH โทพุทธนางสานุตมะวะเทถาสัตธิระสามธร,รรมสริปุโรตนุตอทูวิกโรโตคัสโนปันสัมนราชชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระอาวาคัพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธนางสานุตมะวะเทถาสัตธิระสามะธรรมสริปุโรตนุตอทูวิกรโรโตคัสโนปันสัมนราชชาวิทโทพุทธสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ